ต่อมไร้ท่อ ระบบต่อมไร้ท่อจะประกอบด้วยเนื้อเยื่อ ส่วนใหญ่เป็นต่อมที่สร้างและปล่อยฮอร์โมน ฮอร์โมนคือสารเคมีที่ประสานการทำงานต่างๆในร่างกาย โดยส่งสัญญาณผ่านเลือดไปยังอวัยวะ ผิวหนัง กล้ามเนื้อ และเนื้อเยื่ออื่นๆ
ระบบต่อมไร้ท่อมีหน้าที่อะไร หน้าที่ของระบบต่อมไร้ท่อ คือ การปลดปล่อยฮอร์โมนเข้าสู่กระแสเลือด พร้อมกับตรวจสอบระดับฮอร์โมนอย่างต่อเนื่อง ฮอร์โมนจะส่งสัญญาณโดยการล็อกเข้ากับเซลล์เป้าหมาย เพื่อให้สามารถส่งต่อข้อมูลได้ คุณมีฮอร์โมนมากกว่า ห้าสิบ ชนิด และฮอร์โมนเหล่านี้ส่งผลต่อสุขภาพของคุณเกือบทุกด้าน ทั้งทางตรง ทางอ้อม ตัวอย่างบางส่วน ได้แก่
การเผาผลาญอาหาร ภาวะสมดุลภายใน โฮมีโอสเตซิส เช่น ความดันโลหิตและการควบคุมน้ำตาลในเลือด สมดุลของเหลวและอิเล็กโทรไลต์ และอุณหภูมิร่างกาย การเจริญเติบโตและพัฒนาการ การทำงานทางเพศ การสืบพันธุ์ วงจรการตื่น การนอน อารมณ์ ฮอร์โมนปริมาณเพียงเล็กน้อยสามารถกระตุ้นการตอบสนองและการเปลี่ยนแปลงที่สำคัญในร่างกายได้ หากร่างกายมีฮอร์โมนมากหรือน้อยเกินไป จะส่งผลกระทบต่อสุขภาพ ซึ่งมักทำให้เกิดอาการที่สังเกตได้อย่างชัด ต่อมเป็นเนื้อเยื่อพิเศษในร่างกายที่สร้างและปล่อยสารต่างๆ ต่อมไร้ท่อสร้างและปล่อยฮอร์โมนเข้าสู่กระแสเลือดโดยตรง ต่อมไร้ท่อในร่างกายตั้งแต่ศีรษะจรดปลายเท้าประกอบด้วย
ต่อมไพเนียล เป็นต่อมเล็กๆในสมองที่อยู่ใต้ส่วนหลังของคอร์ปัสคัลโลซัม ทำหน้าที่สร้างและหลั่งฮอร์โมนเมลาโทนิน ต่อมใต้สมอง เป็นต่อมขนาดเล็กเท่ากับเมล็ดถั่ว ตั้งอยู่ที่ฐานของสมอง ใต้ไฮโปทาลามัส บางชนิดจะกระตุ้นให้ต่อมไร้ท่ออื่นๆหลั่งฮอร์โมน ต่อมไทรอยด์ เป็นต่อมขนาดเล็กรูปร่างคล้ายผีเสื้อ อยู่บริเวณด้านหน้าของลำคอ ใต้ผิวหนัง ต่อมนี้ปล่อยฮอร์โมนที่ช่วยควบคุมการเผาผลาญ
ต่อมพาราไทรอยด์ ต่อมพาราไทรอยด์มีสี่ต่อม ขนาดเท่าเม็ดถั่วเขียว มักอยู่ด้านหลังต่อมไทรอยด์ บางครั้งอาจอยู่บริเวณหลอดอาหาร หรือบริเวณหน้าอก ต่อมหมวกไต เป็นต่อมขนาดเล็ก รูปสามเหลี่ยม ที่อยู่เหนือไตทั้งสองข้าง ต่อมเหล่านี้ผลิตฮอร์โมนหลายชนิดที่ควบคุมกระบวนการต่างๆ ในร่างกาย
อวัยวะระบบต่อมไร้ท่อ อวัยวะบางชนิดในร่างกายก็สร้างและปล่อยฮอร์โมนเช่นกัน อวัยวะคือกลุ่มเนื้อเยื่อที่ประกอบกันเป็นโครงสร้างที่ทำหน้าที่สำคัญเฉพาะอย่างในร่างกาย อวัยวะที่เป็นส่วนหนึ่งของระบบต่อมไร้ท่อ ได้แก่ ไฮโปทาลามัส ศูนย์ควบคุมกลางของร่างกาย ควบคุมอุณหภูมิ ความหิว ความกระหาย อารมณ์ และการหลั่งฮอร์โมน เชื่อมโยงระบบประสาทกับระบบต่อมไร้ท่อ ตับอ่อน เป็นอวัยวะที่มีหน้าที่ย่อยอาหารและควบคุมระดับน้ำตาลในเลือดผ่านฮอร์โมนอินซูลินและกลูคากอน
เนื้อเยื่อไขมัน คือ เนื้อเยื่อที่สะสมไขมันเพื่อใช้เป็นพลังงาน ให้ความอบอุ่น ป้องกันแรงกระแทก และยังหลั่งฮอร์โมนที่ควบคุมความหิวและเมตาบอลิซึม ได้แก่ เลปตินแองจิโอเทนซิน และอะดิโปเนกติน รังไข่ คือ อวัยวะเพศหญิงที่ทำหน้าที่สร้างไข่และผลิตฮอร์โมนเพศหญิง เช่น เอสโตรเจนและโปรเจสเตอโรน มีบทบาทสำคัญต่อระบบสืบพันธุ์ การควบคุมรอบเดือน และการตั้งครรภ์ อัณฑะ เป็นอวัยวะขนาดเล็กกลมๆ อยู่ใต้องคชาตในถุงอัณฑะ ทำหน้าที่ผลิตอสุจิและฮอร์โมนเพศ โดยเฉพาะฮอร์โมนเทสโทสเตอโรน
เนื้อเยื่ออื่นที่ปล่อยฮอร์โมน แม้ไม่ได้เป็นต่อมไร้ท่อโดยตรง แต่เนื้อเยื่อบางชนิดก็หลั่งฮอร์โมน เช่น กระเพาะอาหารและลำไส้เล็ก หลั่งฮอร์โมนควบคุมการย่อยอาหาร ไต หลั่งฮอร์โมนช่วยควบคุมความดันโลหิต หัวใจ หลั่งเปปไทด์เพื่อลดความดันโลหิต ตับ ผลิตอินซูลินไลค์โกรทแฟกเตอร์ โรคระบบต่อมไร้ท่อ เกิดจากการหลั่งฮอร์โมนผิดปกติ เช่น โรคเบาหวาน ไทรอยด์โต ไทรอยด์เป็นพิษ และไทรอยด์ต่ำ
ชอบกดไลค์ใช่กดแชร์ ไม่ชอบไม่แคร์อย่าดูนะคะ